สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผม เจมส์ การ์เนอร์ครับตอนนี้กำลังเนื้อหอมเลยทีเดียว มีหลายทีมนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกำลังรุมแย่งตัวเขาเลย เจมส์ การ์เนอร์ครับล่าสุดนะครับเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำทีมของเทนฮากแล้ว แน่นอนว่าในช่วงท้ายตลาดเนี่ยเขาจะถูกปล่อยตัวนั่นเอง อาจจะถูกปล่อยตัวแบบถาวรนะครับจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นครับทางโรมาโนก็ได้ออกมาอัปเดตว่ามี2สโมสรนะครับที่ให้ความสนใจเจมส์ การ์เนอร์แล้ว แล้วก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาทั้ง2สโมสรแล้ว แต่ว่าสโมสรที่มีความสนใจมากกว่า น่าจะเป็นด้านเอเวอร์ตันเพราะรู้สึกว่ามีการเสนอเข้ามาแบบซื้อขาดนั่นเอง ด้วยเงินจำนวน 14 ล้านปอนด์นั่นเอง ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับติดต่อมาเพื่อยืมตัวเท่านั้น มันก็เลยทำให้แมนยูไนเต็ดนะครับสนใจที่จะปล่อยไปยังเอเวอร์ตันดีลของเจมส์ การ์เนอร์นะครับยังคงเปิดกว้างนะครับ เพราะว่ายังมีสโมสรลีดยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่จะยื่นซื้อในไม่กี่วันข้างหน้านี้ ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับก็เลยขอดูข้อเสนอสโมสรอื่นๆก่อน ถ้าสโมสรอื่นนะครับข้อเสนอยังไม่น่าสนใจเท่าเอเวอร์ตันแมนยูก็จะตัดสินใจขายให้เอเวอร์ตันนั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย